สวัสดีวันฝนตกค่ะ เช้านี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แม่เอก็นึกเมนูว่าจะทำอะไรร้อนๆให้เด็กๆทานกันดีนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ ก็เลยอยากจะทำปอเปี๊ยะโคโรเกะค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่มันฝรั่งค่ะ นำมันฝรั่งไปปอกเปลือกล้างน้ำให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็มาหั่นค่ะ แม่เอตั้งใจจะทำให้สุกด้วยไมโครเวฟนะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ส่วนเพื่อนๆจะนำไปนึ่งหรือต้มก็ได้นะคะ แม่เอก็ปิดแรปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะนำไปใส่ตู้ไมโครเวฟค่ะ ระหว่างรอนะคะ แม่เอก็หั่นแครอทไปด้วยค่ะ อยากให้เด็กๆทานผักเยอะๆนะคะ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แม่เอเตรียมหมูบดไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัมค่ะ มีมากมีน้อยแล้วแต่นะคะ หอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ วันนี้เราจะห่อแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ มาเริ่มผัดกันเลยค่ะ แม่เอใช้น้ำมันงาค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็นำผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงมาผัดเลยค่ะ ปริมาณมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ การทำอาหารนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เอาที่เราชอบและพอใจค่ะ เนื้อสัตว์ก็เช่นกันค่ะ แม่เอก็ใส่ไปทั้งแพ็คเลยค่ะ วันนี้แม่เอมีเนื้อหมูบดก็เลยเอาเนื้อหมูมาใช้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเนื้อวัวหรือเนื้อไก่บดอะค่ะ ก็สามารถนำมาใช้ทดแทนกันได้ค่ะ การทำอาหารก็ถือเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งค่ะ สามารถนำมาประยุกต์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ผัดเนื้อหมูกับผักสุกแล้วนะคะ ก็ใส่ผงคอนโซแมะค่ะ ซึ่งประเทศไทยก็มีขายนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้ผงคนอแทนก็ได้ค่ะ หรือไม่ใส่ก็ได้เลยนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะโรยด้วยเกลือฮิมาลายันค่ะ หรือเกลือฮิมาลัยนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็แนะนำให้ใช้เกลือสมุทรแทนได้นะคะ ใส่เบามือก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆใส่เยอะเกินไประวังเค็มค่ะ แนะนำให้ผัดไปชิมไปนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะโรยด้วยพริกไทยดำค่ะ แม่เอชอบใช้แบบเม็ดแบบนี้ค่ะ บดใส่เลยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติค่ะ รสชาติอาจจะค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปใส่มันฝรั่งสุกบดค่ะ แม่เอามันฝรั่งใส่ในไมโครเวฟประมาณ สิบ นาทีนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสุกหรือเปล่าค่ะ วิธีการเช็คก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาส้อมมาลองจิ้มดูค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าสุกแล้วค่ะ มันฝรั่งสุกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะมาบดให้ละเอียดค่ะ ที่บดจากร้านร้อยเยนค่ะ ก็ค่อยๆบดไประวังมือด้วยนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยยังร้อนอยู่เลยค่ะ ค่อยๆบดค่ะ สินค้าร้านร้อยเยนนะคะ เป็นอะไรที่แม่เอชอบมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาวัตถุดิบที่เราผัดนะคะมาใส่ค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสเป็นที่น่าพอใจนะคะ แม่เอไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่ามันฝรั่งมีความหวานของมันฝรั่งอยู่แล้วค่ะ แม่อยากจะปรุงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ช่วงนี้แม่เอก็พยายามควบคุมปริมาณการใช้น้ำตาลนะคะ ก็ไม่อยากให้ติดหวานมากเพราะไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ เรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ แม่เอก็เปลี่ยนมาใช้แผ่นปอเปี๊ยะในการทำโคโรเกะนะคะ เพราะจากเดิมเราต้องชุบแป้งชุบไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังใช่ไหมคะ แต่วันนี้แม่เอขออนุญาตใช้แผ่นปอเปี๊ยะแทนเลยค่ะ เอาแบบง่ายและสะดวกนะคะ แล้วที่สำคัญอร่อยด้วยนะเออ ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของการทำโคโรเกะนะคะ แม่เอห่อแบบนี้ค่ะ ม้วนๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแม่เอเอาน้ำมาทาเพื่อให้แผ่นปอเปี๊ยะนะคะติดกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็ตั้งน้ำมันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็นำไปทอดค่ะ น้ำมันแม่เอใช้น้ำมันเก่าจากการทอดเทมปุระนะคะ เพราะว่ายังมีอยู่ในครัวเรือนนะคะ เสียดายก็เลยเอามาใช้ทอดอีกรอบหนึ่งค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ อย่าดราม่ากันเลยเนาะ เพราะว่าแม่เอทำอาหารเนี่ยคืออาหารทำทานเองจริงๆค่ะ การทอดปอเปี๊ยะนะคะ เราจะไม่ทอดไฟแรงค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ต้องขยันพลิกด้วยค่ะ เพราะว่าจะสุกได้ง่ายและเร็วมากเลยค่ะ ก็สังเกตสีดูนะคะ สีแบบนี้แปลว่าใช่เลยค่ะ เราต้องรีบคีบไปใส่ตะแกรงเพื่อพักให้น้ำมันสะเด็ดนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับโคโรเกะปอเปี๊ยะทอดบ้านแม่เอค่ะ สีสันน่าทานไหมเอ่ย วิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ วิธีการทานนะคะ พ่อบ้านและเด็กๆบ้านนี้บอกว่าทานแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปจิ้มกับอะไร ส่วนเพื่อนๆที่ชอบรสชาติเข้มข้นหน่อยนะคะ แม่เอก็แนะนำน้ำจิ้มไก่ก็โอเคเลยค่ะ แม่เอหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ เพื่อเสิร์ฟเด็กๆค่ะแม่อยากเช็คว่าข้างในเนี่ยร้อนเกินไปหรือเปล่ากลัวจะลวกปากลูกค่ะ ไอ้น่าทำอะไรจ๊ะ
おにぎり。
โอนิกิริค่ะ
おにぎり。
ทำกินเอง ใส่ปลาอะไรเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรลูก
サケ。
ซาเกะ
あそこも聞きて。
คุณมานาก็ทำอ่ะ
あそこも。あとはこも。
อ่ะดูซิเสร็จแล้วของมานะ
こもとってこうで。
ไอ้หน้าทำไมใหญ่อย่างนี้ลูก
あれ、間違えた。
ตายตายโอนิกิริไอ้นั่นป้าป่ามีเตไอ้น่าจะโนโอนิกิริ好きなようにし
キャンディーみたいにする。怖いけど、見て、ひげ、ひげ、ひげ。
อ่าพอละไอ้จังไปใส่โคสลากินเลยลูก
おじいちゃん。おじいちゃん。
แต่อันนี้ของมานะคุงอ่ะมานะมานะอ่ะ
え、こもできないと。
บายบาย
バイバイ。
อะไรเนี่ย
あそこも聞きたい。
อ่ะจะรัดหนังยางอ่ะอ่ะรัดทำไมลูกเดี๋ยวกินแล้ว
ね。
โอเคบายบายอ่ะบายบาย
แม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่เอนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับแม่เอในช่องแม่เอโอซาก้าค่ะ
Ocean driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you. You know it feels alright, alright, alright. Tonight, all tonight.